ชิมนะคะ ชิม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก ถ้าได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือ กินได้ทั้งเปลือกกรอบมาก อือหือ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ของความกรอบของกุ้ง หอม พริกไทยกระเทียม เค็มนิดนิด หวานหน่อยๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆ เข้ากัน เข้ากันค่ะ อือหือ อีกคำ อีกคำ อือหือ อร่อยมาก กินแล้วก็ดูดนิ้วค่ะ นี่แหละกุ้งดูดนิ้ว เพราะเครื่องมันติดอยู่ในนิ้ว มาดูวิธีทำกุ้งคั่วเกลือกระเทียมพริกไทยกันค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมในการทำกุ้งคั่วเกลือกระเทียมพริกไทย จะมีกุ้งขาว กระเทียมพริกไทย น้ำเปล่า น้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาล เกลือ นำกระเทียมกับพริกไทยมาโขลกให้ละเอียดนะคะ นำกระทะไปตั้งไฟเทน้ำลงในกระทะ รอให้น้ำเดือดๆ หลังจากนั้นเราก็นำกุ้งที่เราเตรียมไว้ เทลงไปในน้ำเดือดๆนะคะ คั่วกุ้งในน้ำเดือดๆ คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งเราจะปรุงรสด้วยเกลือ และน้ำตาล แล้วเราก็คั่วต่อจนน้ำแห้งสนิท พอน้ำแห้งสนิทเราก็เทน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดกุ้งกับน้ำมัน แล้วตามด้วยกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ แล้วคั่วต่อจนกระเทียมมีสีเหลือง กระเทียมเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ ได้กลิ่นหอมของกระเทียมและพริกไทย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กุ้งคั่วเกลือกระเทียมพริกไทย หน้าตาน่าทานมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งคั่วเกลือกระเทียมพริกไทย นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งสดจากทะเล หาเองค่ะ กุ้งนี้หาเอง ไปจับตอนกลางคืน น้ำจิ้ม ซีฟู้ดอร่อยค่ะ นี่เลย กุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ว่ามันจะกรอบหอมอร่อยขนาดไหน ต้องกินกับ โอ้ยมีคนกระซิบบอกให้ชิมตัวน้อยพะนะ ฉันจะชิมตัวใหญ่ ชิมตัวใหญ่ๆ จะได้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อย นี่กุ้งทะเลแท้ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก นี่ นี่ กุ้งทะเล สดๆ หาเอง ตอนกลางคืน ตอนเช้ามามาทำกุ้งคั่วเกลือ นี่ ชิมนะคะ ชิม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก ถ้าได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือ กินได้ทั้งเปลือกกรอบมาก อือหือ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ของความกรอบของกุ้ง หอม พริกไทยกระเทียม เค็มนิดนิด หวานหน่อยๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆ เข้ากัน เข้ากันค่ะ อือหือ สามารถทำได้กับกุ้งทุกอย่างนะคะ กุ้งขาว กุ้งทะเล กุ้งกุลาดำ ทุกกุ้งทำได้ อือหือ เหมือนกับว่า จิ้ม อีกคำ อีกคำ อือหือ อร่อยมาก กินแล้วก็ดูดนิ้วค่ะ นี่แหละกุ้งดูดนิ้ว เพราะเครื่องมันติดอยู่ในนิ้ว อร่อยจริงๆ กุ้ง คั่วเกลือกระเทียมพริกไทยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอดเลยค่ะ ขอเวลาไปกินกุ้งก่อนนะคะ อร่อยมาก แต่อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติดตามนะคะ เมนูอะไรอร่อยๆมาแนะนำอีก
บาย